ณวัฒน์โพสต์ฝากถึงแบมแบมล่าสุดทางด้านของณวัฒน์อิสระไกรศีลผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ประธานและผู้ก่อตั้งเวทีการประกวดระดับนานาชาติมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลได้ออกมาเผยถึงประเด็นที่แบมแบมได้โพสต์ซึ่งทางณวัฒน์นั้นก็ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่แบมแบมโพสต์อีกทั้งยังเผยอีกว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับคนพวกนี้ขอให้ก้าวเดินต่อไปเพื่อให้คนต่างชาติได้ชื่นชมโดยณวัฒน์นั้นได้โพสต์ข้อความดังกล่าวลงใน ไอ จี Story โดยระบุว่าเห็นด้วยครับอย่าคาดหวังอะไรกับคนพวกนี้เดินหน้าไปเติบโตให้คนต่างชาติชื่นชมดีกว่าครับซึ่งหากแบมแบมได้เข้ามาอ่านก็คงจะรู้สึกดีไม่น้อยเลยทีเดียวที่มีคนเข้าใจความรู้สึกของตนเองขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ